ขอขอบคุณเพจผู้แปลแฟนต้ามังงะแปลสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะไปรับฟังกันเลย let's go
ฉันไม่นึกเลยว่าตระกูลจูจะสามารถป้องกันปราณดาบของฉันได้ ไม่สิ เธอเข้าใจผิดแล้ว ฉันก็แค่คนที่บังเอิญผ่านมาเท่านั้น ฮะ ไร้สาระ เมื่อกี้มันอันตรายมาก ถ้าเราไม่ได้ใช้ปราณของเราต้านออกไป ความเสียหายอาจมากจนจินตนาการไม่ถึง ฉันจะให้โอกาสนายอีกครั้งหนึ่ง อย่ามาขวางทางของฉัน อย่าบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้ คงเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันไม่สามารถกินข้าวกินน้ำในบ้านคนแล้วนิ่งดูดายเห็นพวกเขาต้องลำบากได้ จูย่วนจิ๋วหลบอยู่หลังคนอื่น เก่งเหลือเกินนะ ต้องเป็นคนขี้ขลาดอะไรอย่างนี้ ท่านจู ดูเหมือนว่าคนของตระกูลจูจะชอบฆ่าฟันคนอื่นมากเลยนะ ว่าไงนะ หมายความว่า ใช่แล้ว ปราดาบที่เธอใช้เมื่อครู่นี้ มันคือสิ่งเดียวกับที่เราเห็นในถ้ำก่อนหน้านี้ไม่ใช่เหรอ จริงๆแล้วความลับเรื่องปราณถูกเก็บไว้ในถ้ำของตระกูลจู มันไม่เคยถูกแสดงให้ใครเห็น รวมถึงลูกศิษย์ของเราในตระกูลจูยกเว้นลอร์ดซาตาน คุณจาง นี่คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ผมจำหน้าสมาชิกทุกคนของตระกูลจูได้ แต่ไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย คุณไม่เห็นป้ายห้อยเอวของเธอ ฮะ นั่นมัน นี่มันเป็นไปได้ไง อย่างที่ผมรู้มา ป้ายห้อยเอวนั้นเป็นป้ายแสดงตัวตน มันเป็นหนึ่งในวิธีพิสูจน์ตัวตนของสำนักโบราณ ในอดีต สำนักที่มีชื่อเสียงจะแสดงตัวตนด้วยวิธีนี้ การที่เธอกล้าปรากฏตัวพร้อมกับเปิดเผยตัวเองแบบนี้ แสดงว่าเธอมีความภูมิใจในตัวตนของเธอมาก ฉันพูดถูกไหม จูจุนเหลียน นายรู้เยอะดีนี่ นายทำท่าเหมือนรู้ทุกเรื่องเลยนะ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อย เดิมทีฉันคิดว่าตระกูลเหอคือคนที่บงการเรื่องทุกอย่าง ไม่คิดเลยว่ากลับกลายเป็นการเผชิญหน้าของคนตระกูลจูเหมือนกัน ฮะ ไม่คิดเลยว่ากลับกลายเป็นการเผชิญหน้าของคนตระกูลจูเหมือนกัน ฉันไม่ต้องการให้มันถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของคนหลอกลวง แกกล้าดียังไงมาเรียกท่านอาจารย์ว่าคนหลอกลวง ฉันไม่ไว้ชีวิตแกแน่หอ โถ่เอ้ย ถ้าอยากตายนัก งั้นฉันจะส่งเคราะห์ให้เอง เฮ้อ เฮ้อ ฮะ ไม่มีทางนะ ตระกูลจูมีผู้นำที่เหมาะสมคนเดียวเท่านั้นมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องที่คนอย่างแกเอาชื่อตระกูลจูมาเสริมสร้างอำนาจให้ตัวเอง ส่วนคนนอกอย่างนายในไม่คิดปกป้องพวกเขานักงั้นก็จงตายไปพร้อมกันให้หมดเลย เราคงไม่มีทางเลือกนอกจากสู้กัน อย่า ฮึบ ย่า ฮึมฉันจะดูว่านายต้านไว้ได้นานแค่ไหน ปราณนี้มันรุนแรงกว่าเมื่อกี้อีกการต้านไว้ไม่ใช่ทางเลือก เราต้องไม่ให้เธอตั้งตัว ย่า เออ เฮ้อนั่นละ เป็นไปไม่ได้ทำไมคนนอกถึงใช้ปราณได้ล่ะ ต้องขอบคุณบรรพบุรุษของตระกูลจูเป็นเพราะพวกเขาฉันถึงสามารถเรียนรู้การใช้ปราณได้ ว่าไงนะ เธอคิดแต่ว่าตัวเองสามารถใช้ปราณเพื่อเสริมพลังในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เธอพูดถึงมันเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้น หากเธอไม่ได้ฝึกฝนด้านอื่นๆเพิ่มเติมมันก็ไม่มีอะไรที่ฉันต้องกลัว ฮิ ไม่ว่านายจะพูดยังไงวันนี้ฉันก็ต้องกำจัดจูย่วนจิวให้ได้ และแน่นอนรวมถึงนายด้วยเหมือนกัน ก็ดี มาดูกันว่าเธอแน่แค่ไหน เออ นี่มัน ฮะฆ่าเขาเลย ฮะ เฮลวอลเกอร์ออกมาซะ เฮลวอลเกอร์เรารับคำสั่งของลอร์ดซาตานครับ เฮลวอลเกอร์ข้ารับใช้ในตำนานของผู้นำเกาะแห่งแสง จิดูเหมือนว่าชื่อเสียงของเกาะแห่งแสงจะไม่ธรรมดาเลยนะ เกาะแห่งแสงก็แค่ที่รวมพวกคนป่าเถื่อนซึ่งอ้างว่าที่นั่นคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีอะไรต้องกลัวสักนิดจัดการพวกมันเลย ก็ลองดูแล้วกัน เฮ้อ ได้เดี๋ยวรู้กันรักษาระยะห่างกับพวกคู่ต่อสู้ไว้นะ เออ ไม่ต้องฝืนพยายามหรอกฉันมองลูกเล่นของเธอออกหมดแล้ว ฉันจะให้โอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นบอกฉันมาว่าเธอมาจากที่ไหนเธอมีความแค้นอะไรกับจูย่วนเจียว เออฝันไปเถอะฉันไม่บอกหรอก งั้นก็อย่าหาว่าฉันโหดร้ายก็แล้วกัน เดี๋ยวก่อน เหรอ ฮึม ชิยังมีอีกคนเหรอ
ท่านอาจารย์ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ
เหลียนเอ๋อพอได้แล้วต่อสู้กับเขาไปก็ไม่มีอะไรดีหรอก
ทำไมล่ะคะอีกเดี๋ยวฉันก็จะเอาชนะเขาและเอาชีวิตของจูย่วนจิวมาได้อยู่แล้ว
ฉันบอกให้หยุดไงเธอไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอ ลอร์ดซาตานได้โปรดยกโทษให้ผมที่ล่วงเกินด้วยนะ ยังดีนะที่นายรู้ว่าอะไรเป็นอะไรงั้นก็บอกมาว่าจริงๆแล้วนายคือใคร ในเมื่อท่านอยู่ที่นี่ผมก็คิดว่าควรเล่าความจริงให้ฟังชื่อของผมคือจูย่วนหลงผมเคยเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลจู ฉันไม่สนเรื่องนั้นหรอกถ้านายไม่อธิบายให้ฉันฟังวันนี้นายไม่ได้ไปจากที่นี่นะ ท่านลอร์ดซาตานพูดถูกแล้วแต่ผมควรเตือนท่านก่อนว่าผมยังไม่ได้เผยไพ่ตายออกมาเลย โอ้ฉันอยากเห็นสิ่งที่นายเรียกว่าไพ่ตายแล้วสิ พวกเราทุกคนรู้ดีว่าเฮลวอล์กเกอร์นั้นแข็งแกร่งมากแต่ครั้งนี้ ลอร์ดซาตานต้องทำตามที่ผมขอ นี่มัน โอเคงั้นครั้งนี้ฉันจะทำตามที่นายต้องการตอนนี้ไปให้พ้นสายตาก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ ขอบคุณครับหยวนเอ๋อไปได้แล้ว
ค่ะท่านอาจารย์
พวกเขาให้อะไรคุณเหรอครับ ถ้าได้เห็นแล้วก็คงเข้าใจเอง นี่มันเหรียญตราศักดิ์สิทธิ์ นี่คือเหรียญตราของเหลาลูก่อนที่เขาจะตายเขาเคยบอกเอาไว้ว่าใครก็ตามที่ถือครองเหรียญตรานี้สามารถขอให้อีกฝ่ายไว้ชีวิตได้ แต่ครั้งนี้โชคดีจริงๆที่มีคุณอยู่ด้วยไม่อย่างนั้นทางฝั่งของผมคงไม่มีโอกาสชนะได้ หลังจากนี้พวกเราคงไม่กลับมาอีกสักพักให้ทุกคนไปพักก่อนเถอะ
ท่านอาจารย์เราควรปล่อยพวกเขาไปแบบนี้เหรอคะ
ช่วยไม่ได้หรอกใครจะรู้ว่าจูย่วนจิวเชิญใครบางคนจากเกาะแห่งแสงมาที่นี่ด้วย
ก็แค่เฮลวอลเกอร์เองนะคะถ้าอาจารย์ไม่มาห้ามเอาไว้ยังไงฉันก็ไม่แพ้เขาอยู่ดี
เอาเถอะมันยังมีโอกาสอีกมากฉันไม่รู้ว่าลอร์ดซาตานฝึกปราณไปถึงขั้นไหน
สำหรับผู้เริ่มต้นมันดูดีเลยแต่ก็ยังขาดพลังอีกอยู่ดี
เข้าใจแล้วถึงแม้ครั้งนี้จะฆ่าจูย่วนจิ๋วไม่ได้เราก็ยังได้รู้อะไรหลายอย่างโดยไม่ตั้งใจ สร้างผลงานเหรอคะ เฮ้อเจ้าจูย่วนจิ๋วเห็นแก่สมบัติลับในถ้ำเขาถึงกลับไปขอให้ลูกศิษย์ของเราลูมาช่วยเจ้าเห็นแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้ตระกูลจูอ่อนแอขนาดไหนเราแค่ต้องรอช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น เดี๋ยวนะคะท่านพูดว่าเจ้าของเกาะแห่งแสงคือศิษย์ของเราลูเหรอคะ ใช่เหล่าลูเป็นผู้อาวุโสในโลกผู้ฝึกยุทธโบราณหลอดซาตานคนนี้เป็นศิษย์เอกของเขาการที่เขายังวนเวียนอยู่รอบๆนี้นั่นถือเป็นอุปสรรค สวนในบ้านตระกูลจู เข้าใจแล้วท่านลูมองการไกลจริงๆเขาคาดว่ามันจะมีวันที่โลกใต้ดินเกิดความปั่นป่วนนั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขาทิ้งเหรียญตราไว้เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ถูกต้องแล้วครับถ้าไม่ใช่เพราะเหรียญตรานั้นผมคงไม่ปล่อยพวกเขาไปแน่นะ ครั้งหนึ่งชายตาบอดคนนั้นเคยเป็นศิษย์น้องของผมเขาถูกขับไล่ออกไปโดยอดีตเจ้าสำนักเนื่องจากละเมิดกฎไม่นึกเลยว่าเขาจะกลับมา เอาละพอได้แล้ว ผมไม่สนใจจะฟังเรื่องปัญหาภายในสำนักหรอกนะ อ๋อนั่นสินะทั้งหมดมันเป็นอดีตไปแล้วไม่ควรค่าให้พูดถึงหรอก ยังไงก็เถอะท่านหลอดซาตานหญิงสาวในวันนั้นท่านคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องปราณที่เธอใช้ คุณก็เห็นด้วยตาของตัวเองแล้วนี่ครับ ก็นะผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมหมายความว่าเธอใช้มันได้อย่างเชี่ยวชาญขนาดไหนนะ ผมเข้าใจนะแต่ตัวผมเองก็เพิ่งสำเร็จการใช้ปราณได้ไม่นานผมไม่แน่ใจว่าควรจะพูดยังไง แต่ผมแน่ใจว่าเธอเก็บซ่อนปราณที่แท้จริงของเธอเอาไว้เธอยังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดของเธอ นี่มัน คุณไม่ต้องกังวลมากไปหรอกมันไม่ได้ทรงพลังมากอย่างที่คุณคิดไม่อย่างนั้นใครจะไปสนใจกฎที่คนตายตั้งไว้ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าหลอดซาตานพูดถูกแล้วผมคิดมากไปเอง เอาล่ะนี่ก็เย็นแล้วผมไปดีกว่า ถ้าหลอดซาตานจะไปแล้วหรือครับ แน่นอนผมมีงานอีกมากที่ต้องทำถ้ามีใครมาหาเรื่องคุณอีกก็โทรหาผมแล้วกัน ในเมื่อหลอดซาตานจะไปแล้วผมก็อยากเตือนอะไรท่านไว้อย่างหนึ่ง ตอนนี้ท่านรู้ความลับของปราณแล้วผมหวังว่าท่านจะไม่นำมันไปใช้ที่อื่นนอกจากในเมืองนี้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น โอเคโอเคผมรู้น่าผมไม่ใช่มันพร่ำเพรื่อหรอก อาคารหลิน ร้อนอะไรแบบนี้เนี่ยบนเกาะยังเย็นกว่านี้อีก เออ เดี๋ยวก่อนสิ คุณจางกลับมาแล้วเหรอคะ เป็นอะไรกันน่ะทำไมพวกเธอถึงร้องไห้แบบนี้ล่ะ พวกเราไปพวกเราไปทานอาหารเย็นกับลูกค้าค่ะ ลูกค้าอะไรถึงทำให้พวกเธอต้องแต่งตัวขนาดนี้ เขาเป็นหุ้นส่วนที่คุณหลินเจอในเมืองเหยียนค่ะเขาบอกให้พวกเราแต่งตัวแบบนี้ ไร้สาระฉันจำกฎของชิงซุนได้มันไม่มีเรื่องอะไรไร้สาระแบบนี้ใครเป็นคนบอกให้พวกเธอทำแบบนี้กันนะ คนของบริษัทอื่นต้องการให้เราทำแบบนี้ ไม่หรอกค่ะพวกเราเลือกทำแบบนี้เอง คุณจางก่อนที่คุณหลินจะออกไปเธอบอกพวกเราว่าลูกค้าคราวนี้เป็นคนสำคัญมากเราควรดูแลเขาเป็นอย่างดีดังนั้นเราก็เลย ช่างมันเถอะเดี๋ยวฉันจัดการเอง พวกเธอกลับไปจัดการเรื่องเสื้อผ้าก่อนเธอจำไว้นะว่าต้องใส่ใจเรื่องภาพลักษณ์ของตัวเองอยู่เสมอเพราะสุดท้ายแล้วพวกเธอก็เป็นเหมือนตัวแทนภาพลักษณ์ของบริษัท ค่ะได้ค่ะ ผู้เจรจาของอีกบริษัทอยู่ที่ไหนล่ะ เขาอยู่ในห้อง วี ไอ พี บนชั้นสองค่ะมีผู้ทำงานของพวกเขาอยู่ในนั้นด้วยนะคะ โอเคพาฉันไปที่นั่นหน่อย ห้อง วี ไอ พี ตัวแทนของทางนั้นอยู่ข้างในค่ะ คุณหลีคะหลินกรุ๊ปของเราเป็นบริษัทที่ทำกิจการอย่างถูกต้องหยุดสร้างปัญหาดูแลเหตุผลเถอะนะคะ หึงการร่วมงานในครั้งนี้เป็นเพราะอย่างอินดัสทรีเมตตาหลินกรุ๊ปนะแค่พวกเธอดูแลฉันมันจะเกินไปตรงไหนถ้าเธอทำให้ฉันไม่พอใจการร่วมงานครั้งนี้เป็นอันจบ ไอ้เวรเอ้ยมาทำตัวในเขตของตระกูลลินแบบนี้ ฉันขอดูหน้าหน่อยเถอะวะหลี่ซวงใครกันวะแกไม่รู้จักมารยาทเรื่องไง ไอ้เวรนี่จะล้ำเส้นเกินไปแล้ว เธอคือคนสั่งอาหารพวกนี้มาเหรอ เปล่าค่ะคุณหลีเป็นคนสั่ง สั่งมาเยอะขนาดนี้แกมีปัญญากินหมดหรือวะ แกเป็นใครวะฉันมาทำอะไรมันเกี่ยวอะไรกับแกตรงไหน คุณหลีคะเขาคือสามีของคุณหลินค่ะ ฉันคิดว่าเมื่อกี้แกคงได้ยินแล้วสินะทางอย่างอินดัสทรีเป็นฝ่ายเมตตาตระกูลหลินเราให้สิทธิพิเศษกับพวกแกแต่อย่าพวกนี้ดันเอาแต่ขัดขืนและไม่ยอมมอบความสุขให้ฉัน แล้วทางคุณหลีต้องการอะไรล่ะ ฉันไม่ขออะไรหรอกตราบใดที่พวกเธอคุกเข่าขอโทษฉันแต่ก็จะยังพิจารณาเรื่องการร่วมมือกันต่อ โอเคถ้าแกต้องการให้เราขอโทษงั้นก่อนอื่นก็ กินอาหารทุกอย่างที่แกสั่งเข้าไปซะ อย่าให้เหลือแม้แต่นิดเดียว แกไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วสินะ เออ แกอยากได้รับการดูแลนักใช่ไหมฉันจะให้แกได้ริมรสมันเดี๋ยวนี้
คุณจางใจเย็นนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปการร่วมมือกันต้องล่มแน่ๆเลย
นี่คือสิ่งที่แกต้องเจอเวลามารังแกพนักงานของฉัน ฉันจะทำให้แกจำใส่กะโหลกไว้เลย เฮ้อใส่หัวออกไปจากที่นี่ซะ เออแม่งเอ้ย แกกล้าได้ยังไงมาทำกับฉันแบบนี้ แกอยากจะทำธุรกิจหรือเปล่าวะ แกอยากทำอะไรก็เอาเลย มีบริษัทอีกมากมายที่ต้องการร่วมงานกับฉัน ฉันไม่สนใจจะคุยธุรกิจกับแกหรอก อีแม่งเอ้ย อ้าวน้องเล แทนที่จะคุยธุรกิจ นายมาทำอะไรตรงนี้นะ